ข่าวคุณสุดังนะดังไปถึงวัดนะ ดังว่าป่วยถึงวัด เขาเห็นไม่ไปวัดไง เขาเห็นไม่ไปทำบุญ ไม่ได้อะไรแล้วค่ะ แค่ไม่เห็นไปทำบุญ สงสัย เดี๋ยวจะพยายามดูนะเพราะว่าจะโชว์ผ้าถุงละเตรียมซื้อเด้อ มา ลุกสู่มาลา มีที่เกาะอยู่ค่ะ มีที่เกาะ ไม่ต้องห่วงนะคะ สุมีเก้าอี้เป็นที่พิงอยู่ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ สุรู้ว่า แค่ไหนแค่ไหน อาการนะคะ หมายถึงว่าอาการสุนะคะ อาการแค่ไหนแล้วก็ พอไหวแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ สุจะรู้ตัวสุเอง นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าถุงมาใหม่ ใหม่ล่าสุด เนียบมากสวยมากอบแห้งอย่างดียังไม่มีใครขาย สวยจริงๆค่ะ สวยไม่มีที่ติ ดูลายนะ ตัวนี้คือสีม่วง ลายทั้งผืน ขม่วงสวยมาก ตัวนี้ก็คือผ้าถุงอัดกาว ลายตะหลองขิดที่มันหายไปช่วงหนึ่ง ขิดเข้าข้างล่าง นะคะ มาเรามาไปเร็วๆ ก่อนคนไลฟ์จะไป สำหรับคุณสุนะคะ สำหรับคุณสุใส่ผ้าถุงลายตะหลองสีม่วง โทษนะคะ สุลายใส่ลายตะหม่อง สุใส่ลายตะหล่องสีม่วงนะคะ ตัวนี้ นะคะ ยาวมากนะคะ ของคุณสุนี่เลยตุ้มม่องเลยค่ะ ยาว37นะคะ คุณสุพับเอวแล้วก็ยังยาวอยู่ค่ะ พับเอว ก็ยังยาวเลยตุ้มม่องไปอีกนะคะ ผ้าฟอกมาเรียบร้อยนะนิ่ม แล้วก็อัดเนียบเรียบร้อยนะคะ เป็นลายที่ เคยมาครั้งหนึ่งแล้วมันหมดนะคะ แล้วก็ <coughs> คุณสุจะให้ดูว่ามากี่ผืนนะคะมากี่สีนะคะ อันนี้คือสีเทานะคะ ถ้าใคร จะซื้อก็บอกว่า ลายขิดตะหล่องสีเทา แต่ถ้าจะเอาสีม่วงแบบคุณสุก็ ลายขิดตะหล่องสีม่วงนะคะสีเปียกมังคุดก็ได้นะคะ นี่ก็สีเปียกมังคุดเนาะ แล้วตอนนี้ก็ ลายตะหล่อง ที่มีขิด อันนี้สีเขียวมิ้น เขียวน้ำทะเลนะคะ ตัวนี้สีเขียวน้ำทะเลเขาจะออกหวานๆเพราะว่า เขามีสีชมพูแสบ ผ้าเขาจะนิ่มมากแล้วก็ยาวมาก ผ้าดีมากนะคะ อัดกาวผืนยาววาเกือบวาฝ่า เอาไปตัดเป็นผ้าถุงโดยไม่ต้องไปอัดกาวยุ่งยาก เพราะอะไรเพราะเขาอัดมาแล้วดูความยาวของนาง เห็นไหมคะ เขาไม่ได้ทำตื้นๆยาวทั้งผืนอัดทั้งผืนมาไม่ทิ้งเลยนะคะ ตัวนี้ ตะหล่องสีฟ้า ฟ้าน้ำทะเล ถ้าใครจะรับก็ แคปนะคะ แคปนางไว้ นะคะ โอเค แล้วก็ สี เทาเหลือง นะคะ เห็นไหมคะ สีเทาเหลือง เทาเหลืองเพราะว่าตะหล่องเขาสีเหลือง อันนี้สีชมพูดอกเขาจะสีเหลืองผสมนะคะ ยาวมากอะ ใส่ส้นสูงยังเลยส้นสูงไปอีก นะคะ สุก็อาจจะไปเร็วๆแต่มันไปเร็วไม่ได้ เพราะมันเพลีย หลายคนก็ต่อว่า จะงกไปถึงไหน สุไม่ได้งกนะ ทำหน้าที่ หน้าที่คือธรรมะนะคะธรรมะคือหน้าที่เขาเรียกว่าทำธรรมะ ฝึกธรรมะให้ใจ ฝึกความเจ็บปวดฝึกความอดทนนะคะเวลาไปเราจะไม่หลงเนาะ โอเค ตัวนี้ตะหล่องนะคะ ตัวนี้สีชมพูปูนแดง ชมพู ปูนแดงชมพูซอฟๆนะคะ นี่ลายขีดเขานะคะ นี่คือลายตะหล่องเขา งานเนียบมากนะคะ งานเนียบมาก แล้วก็สีชมพู ชมพูนี้เหมือนจะชมพูบานเย็น แต่สีเขาจะ drop นะคะเขาจะไม่แบบ ชมพูจ๋า หรือชมพูโดดนะคะ เห็นนะคะ ส่วนตีนก็จะเขียวมิ้นท์ผสมชมพูค่ะ นะคะ คนละสีกับเมื่อกี้นะเมื่อกี้สีปูนแดง สีหมักสุก อันนี้สีที่คุณสุใส่ รู้ใช่เปล่านะ โอ้ไม่ใช่ค่ะ คนละสี อันนี้จะออกม่วงสุดจะออกมังคุด ออกแดงอันนี้ออกม่วงนะคะ สีตัวนี้ออกม่วง เขียวมิ้น นะคะ คุณสุมีสีละสองผืน อันนี้เทาเหลือง ที่ นะคะ ใครอยากใส่เรียบร้อยเรียบร้อยก็ใส่ตัวนี้ ตัวที่คุณสุใส่เมื่อวานและวันก่อนค่ะ จำไม่ได้ อันนี้สีแดงนะคะ สีแดง ไม่ใช่หมากสุกนะอันนี้แดง นี่แดงเข้มขึ้นมา หมากสุกเขาจะมออมส้ม แต่แดงเขาจะสดขึ้นมา เห็นไหมคะ โอเค ชมพู มีสองผืน ค่ะชมพูสองผืนนะ เดี๋ยวจะให้ลูกชายถ่ายลง เพจนะคะ อันนี้น่าจะเป็นผืนที่คุณสุใส่ค่ะใช่แหละ นะคะ ลูกชายถ่าย แล้วก็ลูกชายคนขายนะคะคุณสุจะไม่รับโทรศัพท์นะคะ คุณสุจะเพลีย อันนี้คือสีเทา สีเทาที่หุ่นใส่นะคะ สีเทาที่หุ่นใส่เนาะ250 บาทนะคะทุกผืน แต่ลมมาคุณสุก็ชื่นใจนะ อันนี้สีฟ้าค่ะ ฟ้าสวยมาก ฟ้าน้ำทะเล ใครจะใส่เอาบุญนะคะเขายิ่งมาบอกบุญอยู่เมื่อกี้ นะคะสวยมากนะคะ อันนี้สีน้ำเงินค่ะ น้ำเงินเขาก็สวยนะคะ ส่งพลังให้คุณสุหน่อยนะคะ คุณสุรีบหลีแล้วค่ะกำลัง ส่งพลังให้กันหน่อยนะส่งได้นะคะ ทางจิต ก็เรียกว่า กระแส แม่เหล็กของโลก สามารถ ส่งหรือจูนหากันได้นะคะ ใครมีพลังจิตที่แข็งแรง ก็ส่งให้คุณสุนะคะ เพราะว่าเหมือนต่อเทียน เทียนมันเหมือนจะดับ แต่ถ้าเราต่อให้เขา อันนี้คือเขียวค่ะ เขาก็จะมีพลังขึ้นมา อันนี้เป็นเรื่องของจักรภพ จักร เป็นเรื่องวัฏจักรของโลก สิ่งลี้ลับบางครั้งเรามองไม่เห็น แต่มันก็ช่วยเหลือเราได้ ตัวนี้สวยมากเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย สวยเนาะ ตัวนี้ ตัวที่คุณสุใส่ กำลังไล่อยู่ จะพยายาม ไม่ไล่ทุนก็เจาะจวง ทุนก็กอง
ดูดีขึ้นละหน้าตา
โอ้ยแต่งหน้า3 ชั่วโมงยังได้ซ้ำนี่ <laughs> เพื่อนบ้านบอกว่าหน้าตาดูดีว่าแต่งหน้า3 ชั่วโมงถึงได้เท่านี้ อันนี้คือสีฟ้า ฟ้าน้ำทะเลนะคะ อันนี้สีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินนี่สวยเนาะ ดูสิ น้ำเงินสวยๆ ดูสิ สวยจริงๆนะ ไปเร็วๆหน่อยนะคะ ถ้าใครอยากดูผืนไหนเดี๋ยวลูกเขาจะส่งภาพให้นะคะ เพราะว่าลูกชายเขาจะถ่ายภาพ แล้วก็ขอดูกับเขานะคะเขาจะส่งภาพให้นะคะ อันนี้สีปูนแดง ปูนแดงน้ำไหลนะคะอันนี้มีน้ำไหล นะคะเห็นไหมโอเค อันนี้ก็มีสองผืน โอ้คนละลาย ลายน้ำไหล ไม่มีดอก ลายเมื่อกี้มีดอก อันนี้ก็สีเหลืองที่คุณสุใส่เมื่อวานเนาะ ไปคลิปก่อน